สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็พบกับพี่วิวแล้วนะคะ อันเนี้ยพี่วิวถ่ายแบบ <laughs> โดยบังเอิญนะคะ ก็ไปเห็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งอะถ้าเรากดจับมือกดไปที่โพสเลื่อนลงมา มันจะเห็นแบบเนี้ย ถ้าเรากดไปมั่วๆ เราก็จะแบบ แขนบิด <laughs> ก็จะแขนบิดเบี้ยวอะไอ้จับตูดผู้หญิงอะ อ่ะ เอ๊ะ โอ้ย คือแบบ <laughs> มันตลกตลกยังไงก็ไม่รู้ทุกคน <laughs> เฮ้ยชอบอะ เอาแบบไปทำเล่นๆเกาก็ได้นะคะทุก <gasps> เฮ้ยคือชอบอะ คือตลก อันนี้เพิ่งรู้นะเนี่ย เออเพิ่งรู้ เออก็ bye bye นะคะ ก็มาลงคลิปสั้นเหมือนเดิมนะคะ ก็ bye bye จ้า